เว้าเรื่องหยังก็พ้อ
เว้าเว้าเรื่องแนวคลำที่โบราณติ
แนวคลำ
บ่อันแนวคลำมันโบราณเฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็ซ้ำเพิ่นสิเพิ่นสิถือคำว่าโบราณนี่มาจากไส
พู้นน่ะ เป็นการเป็นงานแล้วเด้อบัดนี้
โบราณนี่มันมาจากพราหมณ์ทั้งนั้นติเพราะว่าแต่กี้มันบ่มีแนวนับถือแม่นบ่ล่ะ พราหมณ์มันมาก่อนพุทธมันเลยมามันเลยเป็นคล้ายๆกับไทยเราก็เลยรับอารยธรรมของพราหมณ์มาจากอินเดียนี่มาแต่ใดแต่ใดเลย
เอาสิเว้าเรื่องพ่อใหญ่หยังให้ฟังเกาะ
เช่น เช่นการตักข้าวจั่งซี้นะ
เออ
การเฮ็ดข้าวจั่งซี้ก็คันหันหน้าเล้ามาทางเรือนจั่งว่าจั่งซี้เขาเจ้าว่ามันตกท้องช้างพอตกท้องช้างบัดนี้มันมันข้าวเบิดไวพะนะความเชื่อแต่ความเป็นจริงแล้วคันมันคันเราบ่ยึดตรงนี้ในหลักพุทธศาสนานี่บ่ได้สอนแนวจั่งซี้มันอยู่อำนวยความสะดวกการดูแลกันเอาง่ายเป็นหลักบัดนี้คันพุทธศาสนาเราบ่สอนจั่งซี้แล้วแล้วบัดนี้เราไปถือพราหมณ์มันก็บัดนี้มันมีพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไห้นั่นแต่สมัยก่อนเขาเจ้าใช้ดองเต่า ดองเต่านี่เป็นแนวตักเด้มันยังบ่เบิดเป็นพะนะมันอยู่ในดองมันยังจั่งซี้นะ
เอากระดองเต่าตักข้าว
เอากระดองเขาตักข้าวเด้ให้ก่อนแม่นอีหลีเด้มันก็เป็นเติงเลิงว่าฝาข้างบนมันน่ะฝาดองเต่าน่ะบัดยามตักให้นั่งตักบ่ให้ยืนตักห้ามก้มบ่ได้ให้นั่งตักฝ้ายใส่แต่ว่าคันคนกินเฮ็ดจั่งใดก็เบิดหลักจริงแล้วแต่ว่าคันคนบ่กินนี่เอาไว้สิบปีก็สิบปีอยู่หั้นล่ะข้าวมันบ่เปลี่ยน นั่นคือความเป็นจริงอีหลีนะคันเราบ่ยึดบ่ถือมันก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่ามันบ่ว่าแต่อิหยังล่ะคันบ่กินนี่มันก็ยังเบิดล่ะ
เอาอิหยังพ่อใหญ่ไฮสิเว้าเรื่องพ่อใหญ่ไฮ
พ่อใหญ่ไห้ล่ะเว้าพ่อใหญ่ไห้พ่อใหญ่ไห้เลาละว่าจั่งซี้ไหว้ไหว้ก่อนก็ได้เลาว่า
ว่าหยัง
ไหว้ข้าวไหว้กระดองเต่าไหว้ข้าวพร้อมกินเบิดคือเก่าเพราะว่ามันกินพะนะ
<laughs>
พ่อใหญ่ไห้นี่บ่เสียแต่ว่าเซาตอนนี้พ่อใหญ่น่ะเลาเป็นคนจั่งซั้นล่ะเว้าแรงๆนี่พ่อใหญ่ไห้เว้า เฮ็ดจั่งใดก็เบิดเลาว่า
กระดองเต่าตักข้าว กะโป
เออ เออเป็นเป็นเป็นดองนี่เป็นดองตักก็ต้องตักใส่กระบุงกระบุงตักใส่กระบุงหาบแม่นบ่ใส่กระบุงเด้ตัก
อีหลีติตา
ตามมึงจั่งซี้
พ่อ พ่อ เข้ากระดองเต่าตักข้าวติ เข้ากระดองเต่าตักข้าวติ ฆ่าตายจักโตแล้วอีพ่อ
เจ้า
ขี้บาป กระดองเต่าตักข้าว
เอายังมีคุมื้อเท่าคุมื้อยังยังอยู่เด้
เว้ยบางคนก็ยังยังเด้อพ่อ
บาง บางเรือนยังยังอยู่แม่นเขาเจ้าก็ไว้ใส่ตาของเขาเจ้าจั่งซั้น
กระดองเต่าตักข้าวว่าซ่าน
เออนั่นคือโบราณโบราณเด้งามงามเด้เหลี่ยมม่องๆพุ่นเด้ล่ะ
เว้ย เหลียวมองมองขี้บาปคือเก่าล่ะ
เออมันใช้มาแต่ใดเท่าใดเนาะเงินว่ามันบ่ออกแหมมันคือบ่แตกเอา
เนาะ มันสิไปแตกจั่งใดมันเป็นกระดูกสานกัน
เอาเอาเฮ้อเฮ้อตามันคือบ่แตกบัดนี้เอาไว้โดนๆกระดองเต่านี่ มันคือบ่แยกจากกันซั่นเด้เดี๋ยว บัดมันอยู่ในป่ามันคือออก
ตาบอก ตาบอกมันก็บ่แตกแล้วเนาะ <laughs> สั่นล่ะกระดองเต่าตักข้าวว่าซ่าน
เออ บ่ว่าบัด บัดเออนั่นๆๆนั่นคือคือบางเออ
เนาะ มะนาวตาบอกกระดองข้าวตัก กระดองเต่าตักข้าวว่าซ่านครูโหมดว่า
หาตัวเขาเจ้าหาโตกระดองมันดองน้อยเด้ดองใหญ่เด้
ไป ว่าด้วยเรื่องกระดองเต่าตักข้าวว่าซ่านโอ้ยสมัยนี้เขาก็ถ้วยแล้วล่ะพ่อ
เออ เอาก็ โอ้ยสุแนว ตะกี้ก็ตีเอาเนาะเอามือ ตีเอาเบิดแล้วเนาะ
เออ สั่นล่ะ
ฮะ
ว่าด้วยเรื่องกระดองเต่าตักข้าวกับเหล้า
เออมันมันก็เขา
ความเชื่อไผมันน่ะ
เออก็เรื่องกินดองมันยังคือว่าจั่งซั้นบัดนี้
เออ
รู้จักบ่ความกินคำว่ากินดองมันลักษณะคือกัน ดองเต่านี่เขาไปเอามาตักข้าว
อ๋อกินดองเอ้ยนาตกน้ำ
เออมันก็ประเภทเดียวกันคำว่าดองนี่มาจากคำดองนี่มาจากกระดอง เขาเทียบผู้หญิงในสมัยก่อนนี่เป็นดองเต่านะ ผู้หญิงมันคือเต่าเขาก็เลยว่าดองเต่าเวลานั้นเอิ้นมากินดอง ก็แต่งงานนั่นแหละ
อืม
แต่งงานกินดองหมายถึงกินสาวนั่น มันสิเป็นจั่งซั้นก็เลยคำว่าคำว่ากินดองเลยเป็นมาจั่งซั้นนะเขา
อืม
ใส่กระดองกระดอง
ตักข้าวใส่กระดองเต่า
เออก็สักดองเต่าบัดนี้เออเนี่ยสรุปแล้วก็คือ
ว่าซั่น
มันเฮ็ดให้มีความสุขจั่งซี้นะเฮ็ดให้ทนให้ทานจั่งซี้นั่นล่ะ
อืม จ้ะ
มันก็เลยไหลกันมา ใช้คำว่าแต่งงานก็ใช้ภาษาโบราณก็กินดองนั่นล่ะ
อืม
ยังมีเท่าคุมื้อนี้แหละ แต่งงานดองแต่บางคนสมัยใหม่มีบ่ล่ะ
เนาะ มีมีแต่นำอีสานล่ะ
มี เอารุ่นใหม่ๆนี่เอารุ่นใหม่ๆนี่คันคน
กินดองแต่เด็กน้อยสมัยใหม่สิบ่รู้ดอก
เออเด็กน้อยสมัยใหม่นี่เอา
มีมีแต่คำผู้เฒ่าล่ะเว้า
อืมแม่น
เนาะ
แม่นนี่เท่านั้น
ใช่ไหมมะนาว
คำว่าดองบ่มีแล้ว
อืมเดี๋ยวสิมีได้กินดองใหม่คุโหมดบ่นี่คือได้ยินว่าเมียอยากปะมื้อละสิบรอบ
ดองนี่ เออ
<laughs>
<laughs> ไปเอาดองเอา
เออ
เออหาดองใหม่ตัวเรา
แม่นอยู่พ่อ
เออ
<laughs> ส่ำนี้ล่ะแม่มาแล้ว <laughs>